คุณเป็นนักแสดง คุณก็รู้ดีใช่ไหม ว่าคำพูดมันโกหกได้ แต่แววตามันโกหกไม่ได้นะ คุณกำลังทุกข์มาก ความรู้สึกของคุณมันบอกผมแบบนี้ ตีโต้มันให้คุณ พาผมไปหามันใช่ไหม มันรู้ว่าเราสองคนติดต่อกันอยู่ คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะไปหามันเอง แต่คุณมีอะไร คุณบอกผมสิ
มันจับพ่อกับแม่ แล้วก็ป๋องแป้งเป็นตัวประกัน
ไอ้เลว
เขาให้ฉันมาพาคุณไป เพื่อแลกกับชีวิตของทุกคน ฉันจะทำยังไงดีอะคุณ เขาจะฆ่าคุณแน่เลยอะ ฉันจะทำยังไงดีคุณ ฉันจะทำยังไงฉันคิดไม่ออก
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจะไปหามันเอง อันนี้คือ แมกกาซีนลูกแบงค์นะ ในนี้ คือกระสุนจริง ตอนที่คุณจะยิงผมนะ คุณสลับคุณทำอย่างนี้นะเอามาวางไว้แบบนี้แนวนี้นะ แล้วคุณก็กดอันนี้ลงปุ๊บ คุณเอา2นิ้วนี้ หนีบเอาไว้ แล้วคุณค่อยเปลี่ยน คุณก็เก็บเข้าไปในแขนเสื้อเลย เสร็จปุ๊บ ลูกแบงค์ กับปืนจริง เสียงมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก ถ้าภูริเลือกสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่จะยิงผมจริงๆแล้วก็ มันจะมีเสียงธรรมชาติเสียงลม เสียงต่างๆที่ช่วยกลบทำให้มันเนียนและสมจริงมากขึ้น
ฉันขอโทษนะนักกัน ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ ว่าฉันไม่ได้อยากทำ
ตอนที่คุณเปลี่ยน ผมจะดึงเรียกร้องความสนใจจากพวกมัน ไม่ให้พวกมันเห็นตอนที่คุณเปลี่ยน คุณภูริ ผมขอคุณอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่ามา
อย่ายุ่งกับน้องสาวและพ่อผม
ผมรับปาก
ฉันรักคุณ ฉันคิดว่า คุณจะไม่รอดซะแล้ว
มันคงเป็นความดีคุ้มครองผม ฟ้าคงอยากให้ผมรอดกลับมาเพื่อ จับตัวพวกมัน
เป็นเพราะว่าฉันบนแม่ผีเสื้อไว้ตั้งหากว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนแมกกาซีนได้ถูกอัน นะกัน ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ
แต่งงานเหรอ
ใช่ เขารีบเตรียมตัวมากเลยอ่ะเขาบอกว่ามีงานต่างประเทศที่เดือนหน้าแล้วก็จะพาฉันกับครอบครัวเนี่ยไปด้วย
เป็นงานภายในเหรอ
ไม่เลย เขาเตรียมตัวจัดงานแบบเปิดเผยแล้วเขาก็จะ พาผู้ใหญ่แล้วก็ ชวนเพื่อนในวงการฉันไปด้วย ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ ว่าคนอย่างเขาจะจัดงานไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้คนอื่นรู้ว่า ฉันกำลังเป็นของเขาแค่นั้นน่ะเหรอ
มันต้องไม่ได้มีเหตุผลแค่นั้นแน่ๆ
BUGABOOINTER